นอกจากวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะโกดี้ยังมีวิชาที่น่าสนใจ และเด็กๆอ่ะก็ต้องเรียนด้วย ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีหลายบทเลย ดูสิ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ นี่ของป ห้า นะโกดี้ มันมีชีวะ เนี่ยของป ห้า จริงๆ มันมีวิชา มันมีหลายบท มีชีวะ เคมี ฟิสิกส์ด้วย โกดี้อยากเรียนเรื่องไหน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ สนใจเรื่องไหนดี จะเป็นฟิสิกส์ หรือชีวะ หรือเคมีดี เอายังไงดี เอาอันไหน พืชและสัตว์ไหม อยู่ในบทของชีวะ นี่ ไม่น่ายากนะ และน่าจะสนใจ เพราะโกดี้เป็นแมว อ้าว ไม่สนใจ ลองดูหน่อย เดี๋ยวเปิดให้ดู อยู่หน้า สี่สิบหก อ่ะ เปิดเอง ลองเปิดเอง ลองเปิดเอง ลองเปิดเองเลย อ่า นี่ นี่ ถึงแล้ว หน้า สี่สิบหก อ้าว เห็นตัวหนังสือเยอะไม่เรียนเลยเหรอ สวัสดีค่ะ